อุ๊บยังไง ลิซ่าโพสต์คลิปหุ่นแซบวูดดี้คอมเมนต์ทำแฟนๆโยงปมสัญญา YG แฟนๆชาวบลิงทั่วโลกออกปากมันอดจะคิดไม่ได้จริงๆ หลังลิซ่าแบล็คพิงค์โพสต์คลิปภาพเบื้องหลังการถ่ายทำคลิปเข้า solo stage LALISA แบบเป็นมืออาชีพใช้เวลาถ่ายช็อตนี้แค่ 20 นาทีและลิซ่าจัดระเบียบร่างกายดีมาก แถมคลิปนี้บอกเลยว่า ลิซ่าสวยยันเงาหุ่นดีหุ่นสับสุดๆ แต่ที่เป็นประเด็นก็เพราะมีพิธีกรชื่อดังอย่างวูดดี้ที่ได้เข้าไปคอมเมนต์ว่า Bringing yourself out of your comfort space and creating a breath of fresh air and art in that new space take a lot of guts and bravery, respect, can't wait ซึ่งแปลได้ว่า เอาตัวคุณออกมาจาก comfort zone และสูดอากาศที่สดชื่นสร้างศิลปะในพื้นที่ใหม่ๆ ต้องใช้ความกล้าหาญมากนับถือเลยรอไม่ไหวแล้ว งานนี้ก็เลยทำเอาแฟนๆ บางส่วนโยงถึงเรื่องการต่อสัญญา YG ของลิซ่าที่ทั่วโลกกำลังจับตามอง หรือว่าวูดดี้จะสื่อในอะไรบางอย่างหรือเปล่า เอาเป็นว่าจับตารอดูความชัดเจนกันต่อไป